โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง มีการดำเนินงานในรูปแบบคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัด SCP คณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ SCD ในระดับพื้นที่ใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ ซึ่งได้คัดเลือกนายทองเจือ ภู่ห้อย เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และคัดเลือกสินค้ามันสำปะหลังบ้านพะยูน เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มันสำปะหลังเป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญของบ้านพะยูน ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง มีเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง 53 ราย พื้นที่ปลูกรวม 3,000 ไร่ และผลผลิต 3.5 ตันต่อไร่ต่อปี คณะทำงาน SCD อำเภอบ้านฉาง ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ร่วมทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านด้านการเกษตร โดยได้วิเคราะห์สภาพแวดล้อมปัญหาทางด้านเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ จากผลการวิเคราะห์รวมกัน ได้มีมติจัดทำแผนงานโครงการ โครงการส่งเสริมการใช้ท่อนพันธุ์มันสะอาด เพื่อดำเนินการขอรับการสนับสนุนจากแหล่งงบประมาณต่อไป